ปลุกสัญชาตญาณความสปอร์ตในแบบคุณ กับคอนเซ็ปต์ที่ว่า เน้นเรียบง่ายแต่งดงาม กับเจ้าของรางวัลรถยนต์ออกแบบยอดเยี่ยมของโลก Mazda 3 ได้เปิดตัวรุ่นปี 2022 ใหม่ ปรับ Option ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้น พร้อมตัวถังสีบรอนซ์แพลทินัมควอตซ์ เพิ่มภาพลักษณ์แบบสปอร์ตพรีเมียม ด้วยหลังคาซันรูฟแบบไฟฟ้า มีให้เลือกทั้งหมด 3 รุ่นย่อย ทั้งตัวถังแบบซีดาน 4 ประตู และแฟตแบ็ก 5 ประตู สำหรับอุปกรณ์มาตรฐานที่ Mazda 3 ได้ใส่มา ที่เพิ่มในรุ่น 2.0C และ 2.0C Sport ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ LED ไฟส่องสว่างสำหรับขับขี่เวลากลางวัน Daytime Running Lamp Signature ระบบปรับองศาไฟหน้าตามการเลี้ยวของรถ AFS ไฟท้ายแบบ LED Signature เซ็นเซอร์กะระยะด้านหลัง กล้องมองหลัง สำหรับมาตรฐานที่ใส่สำหรับในรุ่น 2.0S และ 2.0S Sport เซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้า แป้นเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัย Sport Paddle Shift ระบบปรับองศาไฟหน้าตามการเลี้ยวของรถ AFS สำหรับมาตรฐานที่เพิ่มในรุ่น 2.0 SP และ 2.0 SP Sport หลังคาซันรูฟแบบไฟฟ้า ระบบควบคุมความเร็วและพวงมาลัยตามรถคันหน้า CTS นอกจากนี้ Mazda ในรุ่นปี 2022 ใหม่ ยังเพิ่มตัวถังภายนอกของสี เป็นสีบรอนซ์แพลทินัมควอตซ์เพิ่มจากเดิมที่มีอยู่ 6 สีเดิมอยู่แล้ว ประกอบไปด้วย สีแดง Zone Red Crystal สีเทา Machine Grey สีเทา Polymer Grey เฉพาะรุ่นแฮชแบ็ก สีขาว Snowflake White Pearl สีเงิน Sonic Silver และสีดำ Jet Black ทั้งนี้ Mazda 3 ในรุ่นปี 2022 ถูกติดตั้งอุปกรณ์มาตรฐานตั้งแต่รุ่นเริ่มต้น เช่น ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ LED พร้อม Daytime Running Light แบบ LED Signature ไฟท้าย LED แบบ Signature ระบบปรับองศาตามการเลี้ยวของรถ AFS ระบบปรับไฟหน้าสูงต่ำอัตโนมัติ มาตรวัดดิจิตอล TFT LED หน้าจอ Center Display ขนาด 8.8 นิ้ว พร้อมปุ่ม Center Commander เบรกมือไฟฟ้าแบบ Auto Hold กล้องมองหลัง เซ็นเซอร์กะระยะด้านท้าย ถุงลมนิรภัย 7 ตำแหน่ง และระบบความปลอดภัย iAdaptive Sensor เป็นต้น สำหรับรุ่น 2.0S และ 2.0S Sport เสริมด้วยวัสดุตกแต่งภายใน สีเงินโครเมียม ระบบปรับอากาศอัตโนมัติ Dual Zone ช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง เซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้า และล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้ว ส่วนรุ่น 2.0 SP และ 2.0 SP Sport เพิ่มเติมด้วยกระจกมองหลังปรับลดแสงอัตโนมัติ ระบบเสียงโบสพร้อมลำโพงขนาด 12 ตำแหน่ง ระบบแสดงภาพ 360 องศา ไฟหน้า LED อัจฉริยะ และเพิ่มเติมฟังก์ชันความปลอดภัย iAdaptive Sensing ด้วยขุมกำลังของ Mazda 3 ใหม่ ซึ่งติดตั้งเครื่องยนต์แบบเบนซิน 4 สูบ Skyactiv G ความจุ 2.0 ลิตร ให้กำลังสูงสุด 165 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 213 นิวตันเมตร ส่งกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด พร้อมโหมด Manual Active Matic สามารถรองรับน้ำมัน E85 ได้ ที่สำคัญที่สุด ประหยัดน้ำมันถึง 15.9 กิโลเมตรต่อลิตร ทั้งนี้ราคาจำหน่าย Mazda 3 รุ่นปี 2022 ใหม่ ทั้งรุ่น 4 ประตูและรุ่น 5 ประตู สำหรับรุ่น 2.0C และ 2.0C Sport ราคา 979,000 บาท และรุ่น 2.0S และ 2.0S Sport ราคา 1,069,000 บาท และรุ่นสุดท้าย รุ่น 2.0 SP และ 2.0 SP Sport ราคา 1,198,000 บาท